โอ้ยครับก็กราบสวัสดีแบบบอบนกรึบคะเนสิบายให้อยู่ผมอารมณ์สายชิวครับผม
อาร์มอารัม Channel ครับผม
เฮ้ยอาจารย์อย่างนี้
ร้อยโลบุรีรัมย์ครับ
เฮ้ยอีกคน
ออสตอรี่ไบครับ
เออเฮ้ย มีตอนไหนเนี่ย
ยังไม่ว่างทำสักทีนี่ทำสติ๊กเกอร์มาแปะรถไว้ก่อนเนี่ยพี่
นึกว่าไม่มาซะแล้ว
มีตอนไหนวะอันนี้เราก็อยู่ในรายการ The Academy
The Academy
Academy Academy สายชิว season หนึ่งครับผม
ครับผม
อ่านักแข่งหน้าใหม่เรา
เราในคู่แข่งอ่ะไม้ทองคำเลยพี่
อ่าอ่ามากระแสมาแรงเลยคือตอนนี้นะกระแสมาดีมากๆเลยตอนนี้ครับผมทั้งด่าทั้งชม
นะฮะ ใช่ครับผม ก็ด่าบ้างอะไรบ้างส่วนมากจะโดนด่าใช่
ด่าอืม
จะบินอีกไหมนี่พี่
อะไร
จะบินอีกไหมเนี่ย
ไม่บิน เขาเพิ่งมาจะบินอีกแล้ว
ลืมต้องอันนี้ก่อนก่อนก่อนจะเข้าชมรายการเราต้องอขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนอ่ะหมากฝรั่งแมวดำเคี้ยวมันๆต้องหมากฝรั่งตาแมวดำ
อ๋อโอเคโอเค ครับผม หมู่บ้านสบายแลนด์ครับผมความสุขเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่เราครับผม
ยานัดหมอมีแก้หิดแก้ฝีสูตรครั้งเดียวเฟี้ยวทั้งวัน
สนับสนุนโดยอ่าสายการบินคาที่แปซิฟิกครับผมถึงแม้เครื่องจะส่ายแต่เราก็จะตายไปด้วยกันครับผม
โอ้โห ผู้สนับสนุนเราแต่ละคนเนี่ยนะ
ไม่น่ารอดสักรายพี่ไม่น่ารอดสักราย
เอาเขาไปที่สนับสนุนอะไรนะ
อ่ะ โอเค
ฟินเอ่อฟินาเล่ทาแก้สิวผื่นขึ้นแน่นอน
เฮ้
ยาอมโบตันอยากมันอย่าลืมยาอมโบตันเฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าพูดเล่นนี่เขาส่งยาอมโบตันมาเลย
เอายังไม่หมดอีกเนี่ย อ่าโอเค อ๋อนี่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 
นี่ต้องเดี๋ยวต้องขอขอบคุณชุดสังฆทานจากวัดธรรมกายหน่อย
ครับผม
นี่ส่งมาก็คือบอกว่าเวลาน้องๆขับขี่กันเผื่อแบบเกิด
อ๋อเห็นคลิปที่แล้วก็มีความปลอดภัย
อ่า
อุบัติเหตุเผื่อ
เฮ้ยอุบัติเหตุจะได้มีความปลอดภัย
เกิดอุบัติเหตุเราต้องแบบอ่าอ่าต้องซื้อดีที่จริงเราก็จะซื้อแต่ทางวัดเขาส่งมาให้นี่
อือฮึ
ก็จะมีสำลี แล้วไอ้มือยานัดหมอมีนี่ นี่คือเขาว่าแก้เลยยานัดหมอมี แก้หิดแก้ฝีสูตรครั้งเดียวเฟี้ยวทั้งวัน
อ๋อไอ้คำหลังใช้ได้พี่เฟี้ยวทั้งวัน
เฮ้ย แสดงว่า ลดความตื่นเต้นอะไร
ลดความดันหรือเปล่าพี่
ลดความเฟี้ยวบอยลดความเฟี้ยว
ยากระจายเส้นตาปูแดงปวดคอปวดเอวเล้าลงขานึกถึงยากระจายเส้นตาปูแดง
อ่ะฮะ ครับผมขอบคุณด้วย
แป้งสปริงซองแทงสนุกอย่าลืมแป้งสปริงซอง ไม่เกี่ยวแต่ละอย่างสนับสนุนมานี่มีแต่แบบเหมือนเป็นแบบไม่ได้รายการรถเลยวะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
ปูนตาเสืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวนี้ครับผมเราอ่าก็จะมาเริ่มคัดลงคัดเลือกแล้วครับผมก็เอาก่อนก่อน
รอบเกือบสุดท้ายแล้วพี่เกือบสุดท้ายของรอบแรก
เกือบสุดท้ายแล้ว สำหรับใครที่ผ่านเข้ารอบไปผมมีข่าวดีก่อนเลย
อือฮึ
ใครที่ผ่านเข้ารอบไปนะผม
หลังจากรอบนี้หลังจากรอบนี้ไปใช่ไหมพี่
อ่าใช่จะได้ไปขับในสนามแดกที่เราพี่แข่งในสนามแดก
เฮ้ย
จริงๆได้ขับจริงๆเลย
พี่จะพาเข้าไปในสนามแข่ง
ใช่คือบอกก่อนนะไม่มีใครแบบที่จะอยู่ดีจะเอารถไปขับอย่างนั้นได้
พี่อย่าว่านะผมอยู่มาตั้งนานกว่าจะเข้าไปได้
ใช่
ต้องรองานแข่งอย่างเดียว
โอ้เยอะ
อ่าอ่าเข้าไปไม่ใช่เฮ้ยจะเข้าไปเอารถไปลองกันแบบนี้ได้ต้องเสียจริงๆนะถ้างานปกติงานที่เขาจัดกันอ่าเวลาเขาเช่าสนามนี่ไม่ต่ำกว่าสองแสนได้นะสองสามแสนนะ
วันหนึ่งใช่ไหมพี่โอ้รายการหนึ่ง
อ่าวันหนึ่ง แต่พวกเราจะได้ไปลงกันฟรีเลยเอ้ยขอบคุณยานัดหมอมีแก้ฝีแก้พี
ครับผม
แป้งสปริงซองอยากแทงสนุกนึกถึงแป้งสปริงซอง
นะครับผม
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราอ่าเชิญเอาเอาเอาผู้ที่แบบอ่าเริ่มผ่านเข้ารอบมาแล้วกันเริ่มมาแนะนำให้รู้จักเอ้ยมาทั้งหมดเลยมามามาทั้งหมดมาเข้ามาเข้ามา
มาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะ มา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 
มาโอเคตอนนี้ก็เราอยู่กับผู้เข้าแข่งขันแล้วแต่ละคนครับผมอ่ะให้แนะนำตัวหน่อยอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ผมชื่อหมีครับชื่อ
ชื่อหมี
น้องหมีน้องหมีเฮ้ยผมผมดูนะหมีก็ถือว่าครับโอเคนะเราก็มีคนเชียร์ด้วยนะได้ดูได้ดูคอมเมนต์ไหม
หมี
ดูอยู่พี่มีคอมเมนต์หนึ่งพี่เขาบอกว่า
เออ
เออ
เฮ้ยมึงกินข้าวยังปะ
กินกินแล้วพี่
อ๋อมีแรงอยู่ยังมีแรงอยู่
มีครับ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเป็นลดน้ำได้ข่าวว่าเป็นลดน้ำหนักมาด้วยใช่ไหมเนี่ยลดลงกี่โล
ลงไปสองพี่
โอ้โห
ลงอีกสองอีกปกติเท่าไหร่ปกติเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ความจริง
ปกติสี่เก้า
ตอนที่มาเท่าไหร่สี่เก้าลดไปอีกสองก็โอ้โห
สี่เก้า สี่เจ็ด
สี่เจ็ดโอ้โห
โอ้โหจะเบา
อันนี้เพื่อเพื่อลงไอแข่งงานนี้เลยนะ อ่าอ่ามีอะไรพูดจะฝาก
มีแบบคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเออเขาบอกว่า เชียร์พี่หมีแบบนี้แล้วเขาก็บอก แล้วก็มีคนมาเม้นตอบว่า เห็นคิดเหมือนกันครับ แต่ เอาใหม่ได้ไหมพี่
เอาได้ได้ได้
มีคนมาเม้นว่า เออหมีขับดีนะ อย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อือฮึ
แล้วก็แล้วก็มีคนมาเม้นต่อว่า
อ๋อมีกำลังใจมีคนมาเม้นชมเราว่างั้น
อืมอืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็มีคนมาเม้นต่อว่า ก็คิดเหมือนกันนะแต่แอบสงสารเพราะไม่มีคนเชียร์
อ๋อแต่พูดถึงก็มีคนเชียร์แต่คนคอมเมนต์น้อยอะไร
อ๋อ
ครับ
อืม
มาเนี่ย
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่าโอเคโอเคมีฝากเชียร์มีเลยอ่ะคนต่อไปเลย
อ๋อ
สวัสดีครับชื่อวายุครับ
เอ๊ะ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
เอ้ยวายุนี่เห็นเม้นเยอะเลยเนี่ย
คอมเมนต์เยอะไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องฝากเชียร์หรอก
เอางี้ไอ
ฝากเชียร์ด้วยครับ
คอมเมนต์เยอะไม่มีผลหรอกขับไม่ได้ก็เหมือนเดิมขับไม่ได้เหมือนเดิม เอาฝากเชียร์วายุหน่อยแล้วกันครับผมอ่ะคนต่อไป
สวัสดีครับ ชื่อโจนะครับ หรือว่าโจคางแตก
โจ
โจอ๋อไอ้นี่
โจคางแตกไอ้ที่คางแตก
อ๋อเนี่ยโจคางแตก
สวัสดีครับ ชื่อพีนะครับ ฝากเชียร์พีหน่อยนะครับ
เมื่อนี้ว่าไปหัวไปตลอดงานนี่
สวัสดีครับผมชื่อชัยครับ ช่อง YouTube นายชัยนะครับ
โอ้มี YouTube ด้วย
ไม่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 
อ๋อ
ฝากกดติดตามด้วยครับผม
ไม่ไม่ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ของดีมีไว้ให้โชว์ตอนท้ายครับผม
เย้นะ
สวัสดีครับผมชื่อบาสนะครับ ฝากเชียร์บาสด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
นี่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ยนะ
ชื่อตังนะครับ ฝากเชียร์ตังด้วยนะครับ
โอเคโอเคฮะไอ้ไอ้ไอ้นี่ใช่คนตีลังกาไหมใช่คนทำนี้ตีลังกาใช่ไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าลืมจ่ายค่าซ่อมมาด้วย อ่ะ
ชื่อบอยครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเควันนี้จะง่ายไหมเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อสแตมครับฝากเชียร์ด้วยครับ
สแตมเฮ้ยอันนี้คนเปิดตอนคลิปนั้นเลยครับดีดิ
ครับดีครับ
เออ
อันนี้
แต่
อ๋อกิ๊กนี่ไงกิ๊กแอดแพมไง
อ๋อโอเคเกมแพมอ่าอีกคน
ได้
สวัสดีครับ ชื่อนาครับ ฝากให้กำลังใจด้วยครับ
อ๋อนานาใช่ไหมโอเคโอเค
โอเค
สวัสดีครับ ชื่อปอครับขอตังค์สนับสนุนช่องด้วยนะครับ
ครับเชียร์น้องปอ เออเฮ้ย วันนี้ก็จะมาขี่แล้วเนื่องจากวันนี้คนก็เยอะตัวขับเยอะ
อือฮึ
คันนี้รถมีกี่คันสามคันเนาะ
สามคันพี่
มีฟินดีมแล้วก็เวฟก็จะ step เดียวกันหมดเลย ลูกห้าสามเหมือนกันหมดเลย
แต่สองคันนี้สองร้อยเมตรสองร้อยหนึ่งเมตรคันนู้นสี่ร้อย
อืม
อ่า
อ่าอ่าก็คือเอางี้ จะขี่ทั้งทีเว้ย
อือฮึ
ผมเนี่ยก็เลยคิดอย่างนี้ออกเอาดีกว่าเราจะมาแบ่งทีมกันขี่
เอาอะแบ่งให้เขาด่าอีกแล้ว
แบ่งทีมเลย เหมือนกันทีมก็คือแล้วก็ในทีมนั้นจะต้องมีโค้ชด้วย
เอาอีกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวโค้ชก็มี
แอด แอดแอดปอแอดปอ
นี่ก็คือโค้ชก็คนแรกเลยพี่ปอร้อยโลครับผมมาต้องมีผลมาทั้งทีไม่ใช่จะมาเบิก
เฮ้ย เอาให้ตื่นยังครับปอ
ต้องสอนน้อง
ไม่น่า
พอเคยสอนพี่โอ้ยจังแล้วดีมดีม นะ โอเค
ดีมได้ดีม
เอา ต่อไป มันจะมีลูกศิษย์ตอนนี้มีอาจารย์ก็ต้องมีลูกศิษย์แต่จะไม่ให้เลือกงี้ ฟินอยู่นี่อ้าวจะมีการจับแล้วคันนี้ป้ายชื่อมาเลย มาป้ายชื่อมา
อ๋อ
อ่าจะถามความรู้สึกน้องๆก่อนจะถามอ่าตัวครับเอางี้ คิดในใจอยากอยู่กับอาจารย์ไหน
พี่อาร์มครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาด่าอยู่นะ
เฮ้ยเขาจะด่าอันนี้อยากอยากอยู่กับอาจารย์ไหน เฮ้ยพี่ปอแล้วล่ะ
อยากอยู่กับพี่ออย
อ๋อเอ้ยเอ้ยครบเลยครบเลยแต่ว่าไม่ให้เลือกไม่ให้เลือก
หน่อย ไม่เลือกนะแต่เอาความสมัครใจ
ไม่ให้เลือก โอ้เอ้ยอย่าดูอ่ะเอางี้เดี๋ยวให้ปอเลือกก่อนแล้วกันให้ อ่ะคนแรกอ่ะให้รู้อ่ะสีอะไรครับกล้องมันดูได้ เชิบอ่าไปก่อนครับสีอะไรครับ เชิบ อ่า ไม่รู้ใครจะสีอะไรอ่ะ
ถูกแพงแดงไว้ก่อนเพ่
อ่า
นี่
เฮดออยเอา
แดงใช่ไหมพี่เอา
นะ
มีต้องมีดำอ่ะ
อ่าดำอ่า
เฮ้ยทำไมมัน ขนาดนั้น
อ่ะ
อ่าต่อเอา เรียงเอา เอาอีก ครับเอาเลยเอา
ต้องแบบม่วงต้องมาแล้วพี่ม่วงต้องมาแล้ว
วางมา อ่ะ โอเคมาดูว่าใครอยู่ทางนี้บ้างมาคนแรกเลย ชัย ชัยมาชัยเป็นไงได้อยู่กับอาจารย์ปอโอเคไหม เฮ้ยตามตามที่คิดเลยเหรอ ตังตัง ตังแบบเมื่อกี้ว่าใครอยากอยู่ไหนกับออยมาได้ไม่ให้เลือกไม่ให้เลือกอ้าวต่อไปสแตม หนึ่งสองครบยังอีกคนหนึ่ง ปอย โอ้ยเอ้ยโอ้โหทีมนี้เฮ้ย
เฮ้ยทีมปอเฮ้ย
ทีมนี้ได้เนี่ยเต็งแล้วเอาจริงนะ
ยอด
อันนี้
ยอด
เต็งเต็งอ่ะต่อไปอ่ะห้อยคอเลยต่อไปทีมอาร์มพลัม
ครับผม คนหนึ่งโจ้ครับผมคนที่หนึ่งอ่าตัวเต็งเลยนะพี่ตัวจี๊ดเลย
โจ เอ้ยได้ได้ได้
คนที่สองนาครับผม
อู้
เฮ้ยพี่ตัวจี๊ดไม่ต้องพูดเยอะ
มาตัวจังเลยเฮ้ยตัวจิ๊ด
บาสครับผมคนที่สาม เน่
เอ
พี่เป็นไงทีมผมนะครับน้องๆดู
อ อ้าวแสดงว่าสานี่ใช่ไหม
ได้พี่
ไม่เลยอ่ะดูอ่ะเฮ้ย
เฮ้
ดูอ่ะ
ย
เอาเอา
มีปีหมีวายุฮะ
ใช่ไหมเอาห้อยคอเลยโอ
อ่ะให้ทีม
้ โอเคตอนนี้เราได้ทีมละ
นี่ครับตามนี้
นะโอเค เดี๋ยวเราจะให้รถไปซ้อมก่อนให้อาจารย์แบบ เต็มที่เลยให้สอนเต็มที่เลยว่าแต่ละคน อะไรขับไงแล้วก็ติวเต็มที่เลยเหมือนที่สอนให้ทุกคนขับได้แล้วก็ถ้าขับได้แล้วก็ มาเดี๋ยวจะมาเจอกัน มา
โอเคพี่
อ่ะก็เท่ากับวันนี้มาดูกันแต่ละทีมอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับผมแต่ละทีมจะเป็นไงเรามาดูกันครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้แบ่งครบทั้งหมดสามทีมนะครับผมซึ่งจะมีทีมโค้ชออยนะครับผมโค้ชอาร์มนะครับผมแล้วก็โค้ชปอร้อยโลนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละทีมนะครับผมว่าโค้ชนั้นจะใช้การฝึกสอนยังไงนะครับผมให้ลูกศิษย์ขับรถได้นะครับผมในเวลาที่กำหนดนะครับผมเรามีเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับผมให้สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูลวดไม้ลายมือแต่ละทีมนะครับผมว่าจะสุดขนาดไหนครับผมไปชมกันเลยครับ
ออกคัดไปแล้ว ได้อยู่คืออยู่รอดูแต่ละคนนะครับผมทีมผมว่าจะเป็นยังไงไป
เดี๋ยวผมพาไปดูทีมของอาจารย์อาจารย์ออยกันนะครับผมเออรถคันนี้เป็นยังไงมันมีอาการบุบๆอาจารย์
เครื่อง เย็นอยู่พี่
อ๋ออ๋อเอาใส่ไม้หน่อย อืม
อันนี้ก็เครื่องเครื่องมันจะเย็นๆอยู่ซึ่งถามลูกทีมแล้วว่าเคยขับคันนี้ไหมแต่ก็จะมี น้องพี่ยังไม่เคยขับ
โอ้ฝั่งนู้นได้
เดี๋ยวจะให้มาพาฟังรอบก่อน
โอ้โห อ่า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 
รอบเครื่องแล้วให้ลองออกดูก่อน
อืมอืมอ่าฟังมาเดี๋ยวอาจารย์จะสอนยังไงก่อนให้ฟังรอบก่อนใช่ไหม
ฟังรอบก่อน
อ๋ออาจารย์จะสอนให้ฟังรอบอยู่
แต่คือตอนนี้ขอขอวอร์มเครื่องก่อนว่าเครื่องเครื่องมันมันเย็นเกินพี่
เอออ่าให้วอร์มเครื่อง เอออ่าโอเคโอเคเป็นไงวายุได้ขี่คันนี้ ได้อยู่นะไอพี่ขี่ได้ยังเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์สอนนะฟังฟังให้ได้เลยวันนี้ไปโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ดูอีกทีมนึงนะผมตอนนี้เขาทำอะไรบ้างแต่ผมมองเมื่อกี้โอ้โคตรได้เลย อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งทีมอาจารย์อาร์มพันลำนะครับผมโอ้ฝึกท่านั่งแล้ว เดี๋ยวนี้อาจารย์ฝึกยังไงก่อนเนี่ยจากแต่ละคน
ก็ตอนนี้ยังแบบ เริ่มบิดคันเร่งกับค่อยๆปล่อยคลัตช์ก่อน
อ๋อก็คือให้ฟังรอบให้แบบไม่ต้องแบบจวดจ้าดเลยเอาค่อยๆ
คือผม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 ไม่เน้นปลายทางพี่ผมเน้นต้นทาง
อ๋อคือให้ต้นมาต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลย
ใช่ครับผมก็คือออกไม่ไม่ยกไม่หงายหกสิบฟุตมาแน่นอนพี่
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ กะไว้ว่าแต่ลูกศิษย์เนี่ยจะได้หกสิบฟุตสักเท่าไหร่
ขอสักสวยๆสักสองจุดศูนย์ก็สวยแล้วพี่
โอ้สองจุดศูนย์เอาจริงก็
ใหม่ๆสองจุดศูนย์สวยเลย
ใหม่ๆสองจุดศูนย์เนี่ยโอเคเลยนะ
โอ้เรากว่าจะได้ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด กันก็หงายมาหลายรอบมาก
โอ้ <laughs>
นั่นแหละครับ
อ่าอันนี้ลูกศิษย์ชื่ออะไรเนี่ย ไอ้โจ้ไอ้โจ้อ่าลองดูฝีมือโจ้หน่อยเอา
ค่อยๆไปคลัตช์ก่อน
อ่า
เอาให้ชินกับคลัตช์ก่อน
เออเอา
หาคลัตช์ให้เจอก่อน
โอ้คันนี้คลัตช์แข็งเลยนะโอ้โหปล่อยนิดเดียวคือจับเลยไปเลย
แบบคลัตช์มันดีอ่ะพี่
โอ้มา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  เฮ้ยคู่เห็นคู่แข่งแต่ละอาจารย์แต่ละคนเป็นไงกลัวมีแบบมีแยงๆใคร
แต่ละคนเอาจริงเอาจังมากเลยนะพี่ตอนที่ผมดูเนี่ย
อ่า
แบบไม่พูดไม่จากันเลยอ่ะใส่กันอย่างเดียวอ่ะ
เออมีมีฝั่งไหนแบบดูแล้วหุ้ย หน้าหวาดเสียวกับเราไหม ไม่เลยนะ อยู่ที่อาจารย์ด้วยอาจารย์ดีก็
ไม่หรอก
อาจารย์ดีก็โอเค
รถพวกนี้ผมเป็นคนทำพี่มาโถเอ้ยจะมาสู้ช่างได้ยังไงล่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงร้อยโลวิลัมสอนทำเลยนะ มาเดี๋ยวดูอีกทีมนึงครับผมฝั่งอาจารย์ ปอร้อยโลนะครับผม เป็นไงลูกศิษย์แต่ละคนแบบมีแววบ้างไหม
มีแววทุกคนเลย
เฮ้ย
บอกเลยมั่นใจเลย ขี่ได้เอ้าเฮ้ยออกตัวไม่ได้ใส่เกียร์
ดูอะ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงโอ้ย
<laughs> ไปเขาเขาฟังรอบอยู่มั้งเราเราเป็นไงคิดว่า
อ๋อ
ฝั่งไหนแบบรู้รู้สึกแบบน่ากลัวสำหรับเราไหม
ไม่มีเลยพี่
เฮ้ย
ใช่มั่นใจในตัวเองมาก
เฮ้ย มั่นใจทีมลูกทีมด้วย
ใช่มั่นใจว่าต้องได้แผลครบทุกคน
โอ้เป๋เลื้อยเลื้อยเลื้อย
คนเราเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวก็เป็นบอกเลย
อืมอืมอืม เป็นไงมีดูทรงแล้วเนี่ยตัวจะให้จะจะฝึกแบบไหนก่อนจะฝึกแบบไหนก่อนแต่ละคน
ก็ผมดูเขาขี่แต่ละคนก่อนว่าขี่เป็นยังไงจะได้บอก
อ๋อ ดูดูการขี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องให้ดูการขี่ของแต่ละคนก่อน อ๋อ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 ใช่
เอออันนี้ไออะไรตังนะ
ตังตัง
อ๋อจัดท่าไปดูการซ้อมจัดท่าอันนี้ซ้อมจัดท่าก่อนเลยนะนี่ไง
กำลังจัดอยู่พี่ตอนนี้
มาดูมาใกล้ๆกัน
ดูว่าอันนี้ยังขี่แบบออกตัวสะบัดสะบัดหน่อยคุมรถยังไม่ค่อยได้แต่รถมันก็ขี่ยากด้วยใช่อันนี้ท้าที่ดูแต่ละคนไง
อ๋ออันนี้คือ อืมอืมอืมแสดงว่าจะเริ่มจากการให้ทุกคนลองขับเลย
ให้ขี่เองเลยดูกันก่อนใช่แล้วค่อยมาบอกว่าใครเป็นไงเป็นไงเพราะถ้ามาสอนก่อนก็ไม่รู้จะสอนตรงไหนก่อนเหมือนกัน
ให้ขี่เลย อ่าอ่า อืมอืมอืม อ๋อเอ้ยอาจารย์แต่ละคนแบบแต่ละที่นั้นแต่ดูมาก็สอนแตกต่างกันเลยนะ
ใช่
ของอาร์มนี่ใช้ชุดเลย
ก็นี่
ชุดเอาเน้นชุดหกสิบฟุตเลย
ใช่
อันนี้จะให้ขี่ดูก่อนเลย
ใช่ก็ขี่ดูอาการของแต่ละคนเลย
อ่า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 โอ้ โอ้โห เสียวไหมเสียวไหม
ไม่เสียวพี่
มาโอเคเราให้แต่ละทีมนะผมซ้อมนะผมแล้วก็เราเรามาดูครับผมว่า ใครทีมไหนจะขับได้สุดกว่ากันครับเดี๋ยวไปเจอ
จัดไป
ตอนนี้เราจะให้น้องพีนะครับผม หารอบก่อน อ่ะ ค่อยๆลาก ค่อยๆลากก่อนเลย อันนี้ได้ละ ได้แล้วก็วายุน่าจะง่ายอยู่อ่ะลองลองดูลองดู ถือว่าน้องวายุผ่านนะผมมามาน้องหมี ลองลองมากอคันเร่งให้พี่ฟังหน่อยว่าคลิปละได้ไหม โอเค เมื่อตอนเนี้ยรอบรอบน้องๆฟังได้จับถูกนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เครื่องก็ร้อนร้อนพอดีแล้วนะครับผมก็มาเดี๋ยวพี่ให้วายุลองก่อนเลย
Knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
การกอคันเร่งหรือฟังรอบจะประมาณนี้นะครับผมของลูกทีมก็เดี๋ยวเราจะมาดูน้องพี น้องพีแล้วก็น้องหมีต่อนะฮะ
I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
ท่านั่งท่านั่งการฟังรอบการเปิดคันเร่งการต่อเกียร์หรือแม้แต่แต่ท่าทางการเก็บตัวก็มีส่วนนะครับผมแต่คือพื้นตรงเนี้ยมันลื่นอยู่แล้วซึ่งมันทำให้เราออกง่ายแต่ว่าออกง่ายนั้นมันจะเป๋ไม่เป๋ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ลองอีกรอบพี่พี่ขออีกรอบขออีกรอบ อ่ะมา มาน้องหมีก็เดี๋ยวท่าทางการฟังรอบสอนไปแล้วนั่งให้ถูกนะครับผมอ่ะเชิญเลยครับผม
I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. Great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember back.
ต้องแบบนี้สิครับน้องๆ ดูลายยางซะก่อน ดูลายยางซะก่อนไง แน่ เดี๋ยวเจอได้แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้อะไรนะอะไรนะฝั่งนู้นอะไรนะ โอ้ ไม่ได้เรื่อง นี่ดูหน้าตาช่างผมซะก่อน อันนี้นายมาจากไหน บอกเข้าไป
มาจากเออ ไกลอยู่นะพี่
ไกลจากไหน
ใช่จากสุรินทร์ครับผม
จาก โอ้โหนึกว่าไกล
โอ้ว่าจะเล่นสักหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเลย
ไปอ่ะ
อันนี้คือทีมช่าง อันนี้ทีมช่างพี่นะ
เออ
ลาวาแบบ เรียกว่าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้พอจะสู้เราได้ไหม
ว่าสู้ไม่ได้พี่ ของของเราของเรามันตึงกว่าอยู่แล้วพูดแล้วมันสุดกว่า
เป็นไง รถรถ เป็นไง โอ้สื่อกันแค่กระแสจิตก็เข้าใจ เข้าใจป่ะ เอ้ย
ออกรอบสูงกว่าเดิมพี่
อ๋อเป็นไงแต่ละคนใครแบบพอมีแววบ้างไหม
ใช่ คือตอนนี้น้องได้ทุกคนหมดแล้วพี่แต่คือ
เฮ้ยแป๊บเดียวนะ
ใช่พี่
โอ้คันนี้ขี่ยากนะ
ก็บอก
รอบรอบอะไรมาได้
บอกบอกทริคไปพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือมีรอบการเก็บทรงการเปิดคันเร่ง แค่นั้นแหละพี่
อ๋อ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 มาโอเคนะโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะเอาลองดูลองดู ขอรอบสูงกว่านี้อีกนิดนึง
โอ้ควันออกแล้ว โอ้เฮ้ยมาว่ะ เอ้ย
ได้พี่
เอาแล้วเอาแล้วไอพีได้ยังเนี่ยยังไม่เห็นไอพีเลย
พี่ก็ออกได้แล้วพี่
เฮ้ย
ก็ก็บอกก็บอกเขาไปบอกว่าไม่ต้องไปกลัวมันรถรถมันแรงกว่าก็จริงแต่คือถ้าว่าทรงเราได้คุมคันเร่งเราฟังเสียงรอบรถเป็นเปิดคันเร่งเป็น
อืม
มันก็ไม่ต้องไปกลัวหงายพี่
อ๋อเอ้ยมาวันนี้มาว่ะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ให้น้องพีออกดูไหม
เออได้เดี๋ยวกะคิดกะว่าหกสิบฟุตนี้แต่เราเราวางคิดว่าขอให้ได้สักเท่าไหร่ดีกะว่า กะว่าเราจะไปทำเวลากัน
สิบฟุต
อยากให้คิดไว้ให้น้องๆให้ได้กันเท่าไหร่ดีถ้าเรากะไว้
ถ้าซึบซึบมือใหม่นะพี่ก็
อืม
จุดเก้าไป
อะไรจุดเก้า
ศูนย์จุดเก้า
หนึ่ง
หรือหนึ่งจุดเก้าอ่ะ
หนึ่งจุดเก้าโอ้ สุดยอดเลยนะ
ใช่ เพราะว่า ทรง ทรงของน้องแต่ละคนนะคือตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะกล้าเติมคันเร่ง
อืมอืมอืม
เรื่อยๆแล้วก็คืออ่ะถ้าถ้าออกเป็นต่อคันเร่งเนียนอ่ะ ศูนย์ไอ้หนึ่งจุดเก้าหรือหนึ่งจุดแปดต้องมีอ่ะ
โอ้โห อันนี้เราคาดหวังไว้อย่างนั้นเลย
จริงเว้ย ใช่เพราะว่ารถด้วยความที่ว่ารถรถตัวเนี้ยมันมันเป็นคันที่บุญมีขี่ด้วย
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อบุญมีนี่ขี่เท่าไหร่หนึ่งจุดแปดนะ
ใช่ ใช่บุญมีขี่หนึ่งจุดแปดพี่
อืมอืมอืมโอ้
แต่มือใหม่ก็หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดศูนย์ประมาณนี้
โอ้โอ้
ก็ถือว่าโอเคนะพี่
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคมาพี่ขอขอชมพีหน่อยดูพีหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้พี่ดูหน่อย
โอ้
คือคือทุกคนนี่เริ่มเริ่มออกเริ่มนิ่งไม่ไม่ปัดไม่ไปแล้วพี่ทุกวันนี้
อ่าอ่าอ่า โอเค เฮ้ย
ประมาณนั้นพี่
วันนี้มากันหมดเลยว่ะ
ใช่คือมามากันหมดเลยแต่แต่คือช่วงรถวันนี้อย่างที่พี่บอกว่า
เฮ้ ย
น่าเห็นไหม
โอ้ โห
แต่ว่าช่วงรถวันนี้ มันมันจะต้องมีโดดแน่นอนพี่เพราะว่าได้จับรถหลายคันวันนี้
ไอ เออเออเออ
ใช่
อืมอืมนะโอเคเต็มที่ให้ทุกคนเต็มที่ครับผมสู้ๆแล้วผมเดี๋ยวก็เหลือเวลาอีกไม่เกินสิบนาทีก็จะมารวมกันเราก็ให้สลับรถกัน
โอเคพี่
ไปโอเคให้กำลังใจสู้ๆครับทุกคนไปเดี๋ยวมาดูฝั่งอาจารย์อาร์มพลัมตอนนี้เป็นไงบ้างอาจารย์อาร์มพลัมลูกศิษย์แต่ละคน เป็นไงลูกศิษย์แต่ละคน มายังมายังมาเนี่ย
ก็ ผมมาเหมือนกันนะพี่ใจใจเอาแต่ละคนที่มาใจเอาทุกคนเลยพี่บอกอะไรไปทำได้หมดอ่ะ เป็นไงพี่ตรงป่ะตรงเป๊ะ
เออเฮ้ย
พี่ดูนี่
โอ้โห อ๋อเราเราจะจับจากอย่างนี้ก่อนโดยการให้แบบออกตัวให้ตรงๆให้ได้อะ
คือผมคิดว่าถ้าเราจะเล่นสองร้อยหนึ่งเมตรอะพี่ ศูนย์ถึงหกสิบฟุตเนี่ยมันถ้ามันเร็วกว่านะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเวลาท้ายมันก็ มันน่าจะดีอะ อะไรประมาณนี้พี่อ่าแล้วทีนี้คือถ้าถ้าออกได้ก็ความปลอดภัยด้วยก็ได้ด้วย
อ๋อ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  อืมอืมอืม
อ่า
แต่เราซ้อมจากการแบบ ให้ตรงคือ
ใช่ค่อยๆออกก่อนชินกับคันเร่งชินกับคลัตช์ชินกับการทรงตัวตอนตอนพุ่งออกไปอ่ะพี่
อ๋อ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  อืมอืม เอาจริงนะดูแต่ละคนแล้วอาจารย์แต่ละคนจะสอนทริคแบบต่างกันเลย อันนี้จะสอนแบบให้ออกตัวชุดเราเน้นหกสิบฟุตประมาณนี้ก่อนอันนั้นจะแบบว่าให้ลองขับเต็มที่ดูเลยขับเต็มที่ดูหน่อยอยากดูว่าแต่ละคนขับรถยังไงเอายังไง
อ่า อ๋อ
อันนี้นา
วันอังคารกูก็ทำงาน วันพุธกูก็ทำงาน
โอ้
พฤหัส
อ่าเห็นไหมพี่ไม่มียกไม่มียกแล้วเห็น
ก็ทำงาน
เอ้ย
เปล่าไม่มี
กูไปทำระเบิด
เอ้ย
ยกเนี่ย
ด้วย
ทีมนี้น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยทีมนี้น่ากลัว
Skirt ทำเป็นเชิด Red alert เกี่ยวเชี่ยอะไรกับเพลงนี้วะ
โอ้โห ไอ้นี่ขี่น่ากลัวดีวะ
เรามันเขามาสวยกันน็อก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 ผมมาถามว่าเห็นไหมผมหรือเปล่ากูบอกไม่เห็นนะ ตอนนี้แม่มึงกลัวกูก็คือ เอ เค สี่เจ็ด อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ด
รู้ด้วยตัวเอง
อ๋อตอนนี้คือเหลือ
เหลือคนเดียวเลย
เหลือน้องตัง
จะให้คนอื่นบอกไม่ได้เองเป็นคนขับเองต้องบอกอาการรถช่างด้วยซ้ำไป
อ๋อคือคนอื่นเขาขับได้หมดแล้ว อ๋ออาจารย์เอ้ยอาจารย์นี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมาแอบเก็บข้อมูลเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาไม้มาเอ้ยเอาไปเลยนู่นเขาเลยเออเขามาเก็บมาเก็บข้อมูลแล้วไปนี่
ไปเลยขับไปเลย
เป็นไงแต่ละคนขับเป็นไงมีมีมีใครยังยังไม่ได้ไหม
ได้หมดแล้วเหลือ เหลือคนเดียวยังหายังไม่หารอบออกจาก
อ๋อหารอบยัง อืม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 
ใช่ เองต้องหารอบออกสูงๆหน่อย
อืม
เองออกนิ่มไป
อืมหมายถึงเขาออกรอบยังไม่ได้แล้วรอบยังไม่ถึง
เองต้องหารอบออกแรงๆเลย
อ๋อ
ไหวหรือเปล่า
โอ้ มาเยอะกันเลยเว้ย แต่ทางนี้มีตัวขับกี่คนมาเนี่ยหนึ่งสอง
เออ
สี่
แล้วก็เหยียบไว้ แล้วก็เหยียบเกียร์ไว้เออเหยียบกดไว้เลยแล้วก็เร่ง
ลืมลืมลืมทีมนี้คนขับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไส้ศึกมีไส้ศึกมาเว้ย
เออ
มาเก็บข้อมูล
แค่ไหนเออนี่แหละ มันยกคันเร่งแล้วมันค่อยออกมันต้องออกไปตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่
พับคันเร่งไปเลย
โอ้โหเหลือคนเดียวนะผมแต่ว่าก็ให้กำลังใจแล้วกันถือว่าเอางี้ถ้าเกิดใครแบบไม่ผ่านเข้ารอบอย่างน้อยก็ได้มาฝึกขับเนาะได้ขับกันเป็นนะผมการขับแบบที่ถูกวิธีอ่ะแล้วเราก็จะนี่จะหมดเวลาพักรถแล้วได้เวลาพักรถเราจะมีสลับรถกันอีกคราวนี้เรียนรู้กันละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจทีมนี้
อยากขี่กันไหนอยากขี่กันไหน อยากแก้ดีไหมอยากแก้ดีไหม อยากแก้ดีไหม เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวต้องถอดไฟเบอร์ให้
โอเคนะผมเดี๋ยวเราพักรถก่อนสักนิดนึงครับผมเรามาเริ่มกันต่อ